วันนี้เป็นอีกวันนะครับที่เรา สร้างวัฒนธรรมองค์กรของหนองวัวซอนะครับ เรามาศึกษาแหล่งเรียนรู้เพื่อเตรียมทำหลักสูตรสถานศึกษาสาระท้องถิ่นออนซอนหนองวัวซอ จุดที่1ครับ เป็นจุดวัดภูตะเภาทอง แล้วจุดที่2ก็คือเขาช่องชาติ และจุดสุดท้ายก็คือณ พบนะฮะมองณภพที่ผาสิงห์ อันนี้คือทีมงานเราประมาณ 20 กว่าชีวิตเกือบ 30 นะครับ ทั้งครูทั้งผอ.มาร่วมกัน เดินทางไปเรื่อยนะฮะเพื่อจะไปอีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่ 2 นี่คือจุดที่ 2 ครับ เดินขึ้นไปตรง หน้าผาสามแผ่นดิน แล้วก็เขาช่องชาติตรงนี้ครับ นี่คือบรรยากาศไปทางอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู แล้วก็เราอยู่ที่อำเภอหนองวัวซอ
อันนี้ครับนี่ครับ
แล้วก็มีส่วนหนึ่งอยู่ทางขอนแก่น
ก็จะประมาณนี้แหละ
บรรยากาศตรงนี้ครับ โอ้ยนนสังอยู่แถววันสังนี่บอหนองแม่กูก็เมื่อยโอเค โอเคขอบคุณครับ
ทุกคนมีความสุขกับกิจกรรมวันนี้นะครับ เพราะว่าเป็นการได้กลุยทางสู่การนำนักเรียนมาเรียนรู้ในจุด
ไปเลย เอาให้ละเอียดเลยฮะ
ไฮไลท์ของจังหวัด
บอกได้
อุดรธานีคือจุดหนองวัวซอพักเที่ยงครับเราเตรียมเสบียงเพราะว่าเรามีมื้อเที่ยงด้วยออกคนละ100 บาทครับเป็นอเมริกันแชร์นะครับ แล้วก็เรียนรู้ร่วมกัน
ของเรานะฮะทีมงานแม่ครัวของเรา
ตอนบ่ายเราจะมีการจัดอบรม workshop เป็นตุเป็นตะเลยนะครับ
เข้มแข็งมากๆเลย
วันนี้นะครับทำเป็นเรื่องบรรดาเป็นงานวิชาการผสมกึ่งท่องเที่ยวทัศนศึกษาครับ นี่คือทีมงานแม่ครัวนะครับน่ารักทุกคนเลยครับ จัดเต็มทุกคนเสียสละนะครับ ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เรียนรู้ร่วมกัน อย่างมีความหมายอย่างมีความสุขนะครับ ในฐานะชมรมในฐานะกลุ่มโรงเรียนหนองวัวซอด้วยนะครับทางอำเภอ สมาชิกทุกคนทำทุกมิติอย่าง สุดยอดมากๆเลยนะฮะ
ไป ตอนนี้คือบรรยากาศของครัวนะครับ ของกิจกรรมที่เรามาศึกษานอกสถานที่กับคณะครูทำหลักสูตรนะครับ อันนี้คือทีมงานเข้มแข็งแล้วครับระบบอเมริกันแชร์เน้นวิชาการเน้นกิจกรรม และเป็นแบบสาธิตให้ดูนะครับว่าทำไงพอครูเอาไปใช้ที่โรงเรียนก็ได้ใช้ได้ เรามีความสุขนะครับหลาย ๆ บรรยากาศเยี่ยมมากนี่คือบรรยากาศครับ